สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะ EP นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการเติมเกม Free Fire นะครับโดยใช้โค้ดส่วนลดนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับมาก่อนนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับลิงก์วิธีการรับโค้ดนะสำหรับการรับโค้ดเติมเข้า True Money Wallet ในเดือนสิงหาคมนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับมาก่อนดูคลิปนี้ได้นะมาดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นผมก็เพิ่งอัปเดตมานั่นแหละนะทุกคนยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นยังไงเนี่ยอ่ะช่างมันเถอะนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะตอนนี้ผมมีอยู่ที่130 เพชรนะซึ่งไม่เยอะเลยสำหรับใครนะครับที่อยากรับนะทุกคนหรืออยากเติมนะทุกคนตัวนี้นะครับเดี๋ยว เราจะต้องออกจากทีมกันก่อนนะเราไม่สามารถเติมตรงนี้ได้กดออกกันก่อนนะมาดูกันดีกว่านะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะมีโค้ดส่วนลดอยู่ที่20 บาทให้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องเติมอยู่ที่เท่าไหร่มีตัวไหนคุ้มๆบ้างในเดือนสิงหาคมนี้นะมีตัวไหนบ้างนะ ตัวนี้เติมอยู่ที่69 บาทนะแล้วก็ตัวนี้มีตัวไหนบ้าง ที่มองว่าคุ้มๆ20 บาท18 บาท37 บาทเป็นกล่องนะผมว่าไม่น่าคุ้มนะ มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ยไม่น่ามีนะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นการเติมสะสมนะครับ โอเคได้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตัวที่เราจะทำการเติมนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนจะเป็นการเติมเพชรนะครับสำหรับ37 บาทนะครับ หรืออยู่ที่ประมาณ100เพชรนั่นเองนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเติมของเราให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ True Money Wallet กันก่อนนะครับเพื่อจะทำการเช็คนะทุกคนว่าเรายังมีคูปองอยู่ไหมนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเช็คมาก่อนนะสำหรับใครที่อยากเติมเกม Free Fire ในเดือนสิงหาคมนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป True Money Wallet เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะครับหรือยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยนะสำหรับลิงก์วิธีการรับนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ อีโมจิสีฟ้าๆนะครับด้านขวามือสุดนะครับด้านขวามือสุดด้านข้างเชื่อม Google Play นะครับตรงนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับการ เช็คของเรานะทุกคนหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่กระเป๋าของเรานะทุกคนที่เป็นรางวัลของฉันนะครับหรือคูปองส่วนลดนะครับตรงนี้สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถเช็คดูได้ไหมทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้นะทุกคนตอนนี้ผมมี สำหรับคูปองนะทุกคน Google Play อยู่ที่ 20 บาทนะทุกคนแล้วก็ระยะเวลาใช้งานนะทุกคนเหลืออีกแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่เยอะมากเลยนะ แล้วก็การเติมของเรานะ ตรงนี้นะครับจะโดนหักอัตโนมัตินะครับ จะโดนหักอัตโนมัตินะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจเหมือนผมนะทุกคนว่าเฮ้ยมันจะโดนหักจริงๆนะทุกคนตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการกด โอนเงินนะครับ ในบัญชีที่เพื่อนๆจะเติมนะทุกคนโอนออกให้เหลือแค่ เอาสำหรับเงินที่อยู่ในเกมนะครับ ลบโค้ดส่วนลดนะทุกคนของผมก็ 20 บาท แสดงว่าเราเติมแค่ 17 บาทเท่านั้นนะทุกคนก็สามารถทำการ รับเพชร True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนที่เป็นเพชร Free Fire นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับวิธีการเชื่อมของเรานะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเชื่อม Google Play นะครับ แล้วก็ Play Store กันก่อนนะครับ Google Play กับ Play Store นะที่เป็น True Money Wallet นะ ตรงนี้นะครับ กดคลิกออกนะครับ มาดูที่เชื่อม Google Play กันก่อนนะฮะที่เป็น Google Play ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะโผล่แบบนี้นะ เชื่อมแล้วจะชอบ เชื่อมบัญชี True Money ของคุณกับ Google Play ตรงนี้นะฮะทำการกดคลิกเชื่อมต่อ Google นะฮะทำการกดคลิกเชื่อมต่อได้เลยนะ หลังจากที่เพื่อนๆกดมาที่เมนูตรงนี้นะครับ คุณอนุญาตให้บริษัท True Money Wallet จำกัดเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกอนุญาตนะครับ เพื่อเราจะทำการเชื่อมต่อนั่นเองทำการกดคลิกอนุญาตได้เลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ เกม Free Fire ของเราได้เลย หรือเกมที่เพื่อนจะเติมไม่จำเป็นต้องเป็นเกม Free Fire ก็ได้นะครับ มีทั้ง ROV Roblox Robux พวกนี้นะครับ สามารถเติมได้นะทุกคนเพียงแค่เพื่อนๆทำการเติมผ่าน True Money Wallet เท่านั้นนะครับสามารถเติมได้หมดทุกเกมเลยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาลองเติมลองดูนะว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่แล้วก็มันจะคุ้มไหมนะ ตัวที่เราจะเติมนะครับจะอยู่ที่ 35 บาท ไม่ใช่ 35เดี๋ยวขึ้นมาแล้วนะ 37 บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเติมลองดูกันดีกว่านะ ถ้าเราใช้โค้ดส่วนลดเรียบร้อยก็จะอยู่ที่ 17 บาทประมาณนี้นี่แหละนะครับ ไม่ถึง 20 บาทด้วยซ้ำนะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยแหละเผื่อใครสนใจลองใช้โค้ดส่วนลดของ True Money Wallet ได้ มาดูกันดีกว่านะฮะทำการกดคลิกเชื่อมต่อนะครับ มาดูนะ หลังจากนั้นนะครับสังเกตตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกเป็น True Money Wallet ของเพื่อนๆนั่นเอง หลังจากนั้นทำการกดซื้อในคลิกเดียวนะฮะทำการกดคลิกซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะสามารถชำระเงินได้ไหม มารอลุ้นตอนนี้นะครับผมก็ได้ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เพชรอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับมาดูนะสำหรับการชำระเงินของเรานะทำการกดคลิกตกลงนะครับมาดูที่ True Money Wallet ของเรากันดีกว่านะครับจากที่ผมได้ทำการเติมไปที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูที่ True Money Wallet กันนะตอนนี้เงินของผมลดเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่อาจจะหมดเยอะก็ได้นะเดี๋ยวมาดูที่รายการของเรานะทุกคนนี่สังเกตด้านบนสังเกตด้านบนทุกคนนี่ Google Asia Pacific นะครับเราจ่ายแค่17 บาทเท่านั้นนะครับเราได้รับเพชรอยู่ที่100 เพชรนะครับไม่รู้ว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่าเผื่อใครสนใจที่จะทำการเติมเกมนะตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆที่ทำการเติมไปเพชรไม่ติดลบแน่นอนนะทุกคนเผื่อใครที่สงสัยเฮ้ยพี่ผมเติมไปเพชรมันจะติดลบหรือเปล่าตรงนี้เราเติมแบบถูกวิธีนะครับไม่ติดลบแน่นอนนะมาดูกันดีกว่านะครับที่ Free Fire ของเราว่าเราจะมีตัวไหนคุ้มๆกันบ้างนะ มาสุ่มลองดูมีตัวไหนที่เป็น lucky slot คุ้มๆบ้างเฮ้ยนี่มีโอกาสสุ่มอยู่นะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่หรอกอ่ะตัวนี้เอาใหม่เอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ละกัน9เพชรนะผมคิดว่า9เพชรอ่ะสุ่มลองดูอ้าวสุ่มมันจะได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดเปิดไปก่อนนะมีตัวไหนบ้าง เป็นตัวกระต่ายเหรอเอ้ยไม่เอาไม่เอาเราไม่ค่อยเล่น ปืนไม่น่าคุ้มเอาตัวนี้ลองดูก่อนชูป้ายของเรานะ มาสุ่มลองดูสุ่มลองดูจะได้ไหม ได้ดิได้เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรนะ มาดูมีตัวอื่นอีกไหมที่เราสามารถสุ่มได้ลองสุ่มลองดูนะครับ ตอนนี้เราหมดเพชรเกือบ30เพชรแล้วจะได้อีกไหมไม่ได้นะ เฮ้ยนี่เฮ้ยชุดม้าว่ะเฮ้ยโคตรแจ่มเลย ลองสุ่มลองดู9เพชร จะได้ไหมไม่ได้ <laughs> เฮ้ย มันจะคุ้มไหมเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะลองไปเล่นดูได้ลองไปสุ่มดูได้ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหมัดนะ ตรงนี้ลองสุ่มลองดูดีกว่ามันจะคุ้มไหม ไม่น่าคุ้มเอาสุ่มอีกสุ่มอีกได้ไหมได้ไหม ได้เฉยเลย <laughs> ได้เฉยเลยทุกคนเฮ้ยของมันฟรีเนาะ มีตัวอื่นอีกไหมที่เราสามารถสุ่มได้สำหรับเกมนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน ตัวไหนที่เป็นกิจกรรมสุ่มกันบ้าง มาดูที่กิจกรรมของเรากันดีกว่านะ มีกิจกรรมล็อกอินปฏิทินนะ เฮ้ยมีตั๋วแลกด้วยอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจอยู่นะน่าสนใจอ่ะกดรับไปก่อนอ่ะรับไปก่อนแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเติมเกม Free Fire นะทุกคนโดยใช้โค้ดส่วนลดของ True Money Wallet เผื่อใครที่เติมเกมอื่นก็สามารถเติมเกมได้นะไม่จำเป็นต้องเติม True Money Wallet แล้วก็ Free Fire ก็ได้นะอาจจะ True Money Wallet กับ ROV True Money Wallet กับ Roblox Robux แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะลองไปเติมดูได้นะโอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ